ครับผมก็ขอสวัสดียามเช้าสำหรับพี่น้อง FC soonthornchai นะครับในวันหยุด วันนี้ก็พามาชมไม้มงคล ที่ กำลังโชว์ดอกสวยๆตรงนี้นะครับ แล้วก็เชื่อว่า หลายๆท่าน ก็ชื่นชอบและกำลัง เสาะแสวงหามาปลูกเลี้ยงนะครับในช่วงนี้ต้องบอกเลยว่า ทิ้งตัวกันไป หลายพื้นที่แล้วนะครับแต่สำหรับ ที่บ้านเองก็นี่ครับ โชว์ดอกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังจากได้ใช้วิธีการ ปรับปรุงหรือว่ามีการกระตุ้นให้เกิดดอกนะครับ โดยวิธีการของนาเล็กก็คือใช้วิธีการ ตัดใบออกแล้วก็ นำในส่วนของ ตัดรากนะครับ เป็นการกระตุ้นนะครับแล้วก็นำมาปลูกเลี้ยง ท่ามกลางแสงแดดแบบนี้นะครับ สำหรับไม้มงคล ไม้แห่งการเสี่ยงทายนะครับก็คือ ว่านสี่ทิศนะครับลำต้นหรือว่าก้านดอกตรงนี้ความยาว ประมาณ2ฟุตนะครับ ดอกที่เขาโชว์มาตอนนี้2ดอก มีลักษณะเป็นสีส้มสวยงามมากเลยนะฮะ เป็นไม้ ดอกอีกหนึ่งชนิดที่ผมเองก็ชื่นชอบแล้วก็รอลุ้นว่าจะสามารถปลูกเลี้ยง จนมีดอกให้ชมหรือไม่นะฮะเนี่ย สวยงามมากกลีบดอกเขามีลักษณะเป็นสีส้มแล้วก็มีเป็นลักษณะเส้นสีเข้มๆตรงนี้ เกสรออกมาชัดเจนตรงนี้นะครับเนี่ยกลีบดอกเขามี6กลีบนะครับผมมี2ดอก เนี่ยอีกดอกหนึ่งฝั่งนี้นะครับเนี่ยสวยๆเลยนะฮะ ว่านสี่ทิศก็ต้องมีดอก ออกมา4ทิศ ถ้าจะให้ เกิดความเป็นสิริมงคลตามความเชื่อคือออกมาพร้อมกันทั้ง4ทิศ ก็เชื่อว่าผู้ที่ปลูกเลี้ยงก็จะ ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านนะมีความ เจริญรุ่งเรือง นะครับคิดหวังสิ่งใด สมความมุ่งมา่ปรารถนานะครับ อันนี้ส่วนตัวก็นำมาบอกเล่าเกี่ยวกับความเชื่อนะครับ ก็ออกมาแล้ว2ก็เหลืออีก2ดอกก็เตรียมแล้วนะครับผมเนี่ย แต่เป็นความภูมิใจของผมเองที่ สามารถปลูกเลี้ยงแล้วก็บรรลุ แล้วก็มีอีก หลายต้นนะครับที่ กำลัง แตกใบตรงนี้ก็คงต้องรอปีหน้านะฮะ สำหรับต้นที่ออกดอกตรงนี้ก็น่าจะมีอายุ มากกว่าต้นอื่นๆนะครับเพราะว่า มีหัวที่ใหญ่คล้ายกับหอมหัวใหญ่เลยครับเป็น พืชที่มีหัวหอม พืชที่มีลักษณะ หัวคล้ายหัวหอมใหญ่นะครับ ใบสีเขียวนะฮะ การขยายพันธุ์ก็ใช้วิธีการแยกเง่าแยกกอหรือว่า ใช้วิธีการผ่าหัวนะครับ ก็สามารถทำได้นะฮะ เป็นไม้ดอกไม้ประดับยอดนิยมอีกหนึ่งชนิด เป็นไม้มงคล เป็นไม้แห่งการเสี่ยงทายนะครับผม พามาชมความสวยงามตอนนี้นะครับ ก่อนที่เขาจะ โรยตัวหรือว่าทิ้งตัวไปสำหรับดอกของเขาเนี่ย ถ้ามีแสงแดดส่องมาตรงนี้จะเห็นว่าที่ผิวของกลีบใบกลีบดอกเนี่ยจะมีเป็นประกายวาวๆอยู่นะฮะสวยงามมากเลยนะครับเนี่ย ถ้า มีแสงแดด นะช่วงนี้ก็เป็นช่วงแดดร่มลมตก พามาชมความสวยงามของไม้มงคลอีกหนึ่งชนิดที่น่าอนุรักษ์และสะสมเป็นไม้ที่ มีความเป็นมงคลนาม สำหรับว่านสี่ทิศนะครับผม เนี่ย ดินที่ชื่นชอบก็เป็นดินร่วนปนทรายนะครับระบายน้ำได้ดี อยู่กับแสงแดดจัดๆได้นะครับผม มีหัวอยู่ใต้ดินนะ ก้านดอกของเขาค่อนข้างอวบน้ำนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ1เซนติเมตรถึง 1.5 เซนติเมตรนะครับยาวเนี่ย สวยๆเลยฮะ ก็เลยนำบรรยากาศความสวยงามทางธรรมชาติ ยามเช้ามาให้ชมกันครับ ครับก็ฝากติดตาม ผลงานของ soonthornchai ด้วยนะครับสำหรับ คอนเทนต์เกี่ยวกับ ไลฟ์สไตล์ของชีวิตที่เป็นเรื่องราวของอาหารการท่องเที่ยวและสาระดีๆที่ นำมาแบ่งปันนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กันด้วยนะครับ ขอขอบคุณในทุกกำลังใจทุกการติดตามรับชมนะครับโชคดีมีชัยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ